สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี ตอนบ่ายๆเนาะประมาณบ่าย 3:30เนาะเอามาพบกับแนวทางฮานอยของแอดน่าจะทันนะคะ แอดเพิ่งว่างนะ ฮานอยวันนี้นะคะวันที่ 13วันที่ 13ไหมวันนี้ สิงหาคม 2567 นะคะ ตัวเด่นของแอดก็มี 247 162 วิ่งรูด 6 กับ 2 ฟัน 6 นะคะ วันนี้ฟัน 6 จับวินิตารางก็จะมี 1441 1661 2112 2442 4774 7227 1771 4664 นะคะบนก็จะมี 2299 นะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 1441 1661 2442 แล้วก็ 7227 นะคะ ตัวเจาะแอดเนาะหรือใครจับวินิตารางก็ได้นะคะแอดเน้นวิ่งรูด 6 กับ 2 นะคะ ฟัน 6 นะ 6 น่าจะมารอบเฉพาะกิจนะคะ วันนี้ ตามที่แอดสังเกตนะคะ ทุกคนลองติดแนวทางของแอดนะคะ เขาจะไปเข้ารอบ VIP นะคะ เกือบทุกวันเลยนะคะ ทุกคนลองตามดูเด้อ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า